วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนาฬิกาที่มีชื่อว่า Suunto 3 Fitness นะครับ เป็นนาฬิกาที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์เป็นแบบ active นะฮะชอบออกกำลังกาย หรือว่าคนทั่วไปที่รักสุขภาพนะครับ ไม่อยากจะได้อะไรที่แบบซีเรียสมากเกินไป ก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงเรื่องของนาฬิกา Suunto ก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้ไก่กานะ เพราะว่าเป็น บริษัทที่เกิดมามากกว่า 80 ปีนะฮะหรือว่าพูดง่ายๆว่าเกือบ100 ปีนะครับ ถ้าจะถามว่าผมมีความรู้สึกยังไงเมื่อได้ยินชื่อของ Suunto ไม่รู้นะความรู้สึกของผมคือเวลาได้ยินชื่อ Suunto ผมจะนึกถึงกิจกรรม outdoor ความทนทาน ความถึก ความอึด GPS ที่ยาวนานอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ชอบอะไรที่แบบ extreme สุดๆ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้า Suunto 3 เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ หรือว่าคนที่ไม่ต้องการอะไรที่จะ extreme มากขนาดนั้น วันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังว่าหลังจากที่ผมใช้มาประมาณ 3 สัปดาห์แล้วเนี่ยมีสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรบ้างนะครับ การรีวิวนี้นะครับผมคงจะไม่กดปุ่มฟังก์ชันอะไรให้ดูทุกอย่าง แต่ว่าจะเอาภาพรวมว่ารวมๆแล้วผมชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรรวมถึงฟังก์ชันหลักๆ เด่นๆของมันคืออะไรบ้างนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูเลยครับกับรีวิวเจ้า Suunto 3 Fitness เรือนนี้ครับผม โอเคครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของเจ้ากล่อง Suunto 3 Fitness นะครับ ก็ packaging สวยงามครับ ไม่มีอะไรนะครับ ข้างในก็มีนาฬิกาที่มาตรงนี้แล้วก็มาพร้อมกับตัวชาร์จนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ simple นะครับง่ายๆ ส่วนนี้ก็คือเจ้าหน้าตาของ Suunto 3 Fitness นะครับ เดี๋ยวผมเอากล่องออกก่อน เกะกะ วิธีการชาร์จก็ง่ายๆนะครับ เอาตรงนี้หนีบเข้าไปข้างๆ แล้วก็เสียบเข้ากับ USB แล้วก็ชาร์จได้รวดเร็วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ต้องบอกว่านาฬิกาตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันที่น่าสนใจต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างอึดนะครับ คือเปิดทุกอย่างไว้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นใส่วิ่งใส่นอน จับหัวใจ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันจริงๆนะครับ ก็ถือว่าทำได้ตามที่เคลมนะครับ สีสันก็มีให้เลือกหลายสีนะครับ การดีไซน์ก็เป็นแบบเรียบง่ายนาฬิกาที่ดูไม่เทอะทะเกินไป ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ดีครับผม ฟีเจอร์หลักๆที่มากับนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางการฝึกซ้อม นาฬิกาเนี่ยสามารถที่จะจับกิจกรรมของเราแล้วก็แนะนำได้ว่า ใน 1 สัปดาห์ต่อไปเราควรจะซ้อมแบบไหน ควรจะซ้อมเบา ควรจะซ้อมหนัก วันไหนควรจะพัก นาฬิกาก็สามารถแนะนำได้ ซึ่งตรงนี้ถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับคนที่ไม่อยากจะจัดตารางกิจกรรมด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าให้นาฬิกาเป็นตัวแนะนำก็ถือว่าโอเคครับ สามารถจับกิจกรรมอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนับก้าวนะครับ นับแคลอรี่ หรือว่า track การนอนว่าคุณนอนมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน แน่นอนตัวนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการจับหัวใจนะครับ หรือว่า HR ซึ่งเป็นรูปแบบของ Optical นะครับ เป็นแบบไม่ต้องมีสายโค้งสายคาดอะไรจับที่ข้อมือได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามความแม่นของการจับหัวใจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในเรื่องของสิ่งที่ชอบไม่ชอบนะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายกับเจ้า Suunto 3 Fitness นะครับก็คือไม่มีเรื่องของ GPS built-in นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดเราอยากจะใช้ จับความเร็ว จับระยะทาง จับ pace จับแผนที่เพื่อใช้โพสต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือได้เช่นกันนะครับ เราก็ต้องพกโทรศัพท์ติดตัวไปตลอดเวลานะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใส่ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างได้ ว่ายน้ำกันน้ำได้ลึกถึง 30 เมตร และนี่ก็คือฟีเจอร์หลัก ๆ ของเจ้า Suunto 3 Fitness นะครับ คราวนี้หลังจากที่ผมลองใช้มาสักพักหนึ่งมาบอกกันเลยว่าผมชอบและไม่ชอบอะไรกับเจ้านาฬิกาเรือนนี้ครับผม มาเริ่มด้วยข้อดีก่อนนะฮะ ข้อดีที่ผมชอบก็คือเรื่องของการดีไซน์ครับ หลาย ๆ คนอาจจะมองว่า Suunto 3 Fitness เรือนนี้เนี่ยมันดู cheap ดูถูกไปหรือเปล่า แต่สำหรับผมผมมองว่าผมกลับชอบอะไรที่แบบเรียบง่ายอย่างนี้นะ เพราะว่ามันสามารถใส่ได้ง่าย ใส่ได้จริงนะครับ ใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ได้ทั้งวัน คือมันไม่ดูสปอร์ตจนเกินไป ใส่สบายมากๆ โดยเฉพาะตัวสายเนี่ย เป็นนาฬิกา tracking ตัวหนึ่งที่ผมสามารถใส่นอนได้โดยที่ไม่รู้สึกแบบว่าอึดอัดจนเกินไปนะครับ เพราะว่าปกติผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบใส่อะไรนอนอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า มันอึดอัดก็ถือว่าผ่านนะครับในเรื่องของความสบาย แล้วก็เรื่องของการดีไซน์ที่เบาไม่เทอะทะนะฮะไม่ใหญ่จนเกินไปใส่ได้ทั้งชายหญิงดูหรูหราด้วยนะฮะสิ่งที่ผมชอบกับเจ้า Suunto 3 Fitness นะครับก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อที่ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ สามารถทำได้ง่ายนะครับ โดยการโหลดมาในมือถือ นี่ฮะหน้าตาของ Suunto App ก็จะประมาณนี้ คือง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถสไลด์ดูข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับ มีการสรุปมีโซเชียลแบบง่ายๆ ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ เวลาออกกำลังกายเสร็จ หรือว่าทำกิจกรรมเสร็จ หรือว่าตื่นนอน เราก็สามารถที่จะกดที่ไอคอนตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะกด sync กับนาฬิกาได้เลย เพียงแค่เปิดบลูทูธเท่านั้นเอง จากที่ลองมาก็ไม่ได้มีการติดขัดอะไรมากมายนะครับ แต่ในบางจังหวะก็อาจจะมีมันไม่อัปเดตเองบ้าง ก็อาจจะต้องมากดเอง ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด หน้าตาของแอปรวมๆแล้วก็ถือว่าใช้ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ใช้นาฬิกา Suunto 3 เนี่ยก็คงไม่ได้จะต้องการอะไรที่แบบซับซ้อนมากจนเกินไปขนาดนั้นนะครับ กดดูได้นะครับ เช่น วันนี้ไปวิ่งมาเท่าไหร่ เดินมากี่ก้าวนะฮะนี่ฮะมีการเปรียบเทียบในแต่ละวันนะฮะแคลอรี่ burn ไปเท่าไหร่ในแต่ละวันนะครับ สังเกตนะครับว่ามีแผนที่มีกราฟขึ้นมาเนี่ยผมใช้มาประมาณ 2-3 สัปดาห์ การนอนเป็นยังไงในแต่ละวันนะครับ นี่ก็เป็นอีกข้อดีข้อหนึ่งนะครับที่ผมว่านาฬิกาอย่างนี้มีประโยชน์เหมือนกัน ใส่นอนสบายสามารถ track การนอนได้ แล้วก็บอกคุณภาพการนอนในแต่ละวันได้ อย่างเช่น เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยคุณภาพการนอน 90% เข้าใจว่าการวัดคุณภาพการนอนเนี่ยวัดจากเรื่องของการขยับตัวรวมถึงเรื่องของ heart rate ณตอนนอนด้วยนะครับก็จะมี heart rate เฉลี่ยออกมาในแต่ละวัน ผมว่ามันดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการจะรู้ว่าเราออกกำลังกายหนักไปหรือเปล่า หรือว่าเราทำงานเครียดไปหรือเปล่า บางวันเราไปดื่มแอลกอฮอล์มาเนี่ยมันมีผลยังไงต่อการนอนของเราหรือเปล่า ตรงนี้มันสามารถ track แล้วมันก็ทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่า จริง ๆ แล้วตอนนี้สภาพร่างกายของเราดีมากน้อยแค่ไหน อะไรส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันเรานะครับทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะสำหรับ sleep tracking ตัวนี้ นอกจากนี้นะครับ Suunto App ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับเจ้า แอปอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็น Strava หรือว่าอะไรก็ตามที่มันสามารถ support กับ Suunto App นะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบที่จะโซเชียลมากๆนะครับ ก็อาจจะไปเล่น Strava มากกว่าที่จะใช้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของโซเชียลอยู่นิดนึงนะฮะ ไม่ได้แบบดีอะไรมากมาย อีกหนึ่งข้อดีนะครับก็คือเรื่องของ user interface ที่ใช้งานไม่ซับซ้อนเลย เพราะว่ามีปุ่มอยู่แค่ 5 ปุ่มเองนะครับ เลือก option ต่างๆได้นะครับ โดยการกดขึ้นลงไปมานะครับหน้าจอสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่า Customize ได้ให้เป็นรูปแบบอื่นๆ ซึ่งก็มีให้เลือกหลายแบบเหมือนกันสีเขียวสีแดงต่างๆ การกดก็ง่ายๆครับ กดขึ้นลงก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากนะครับ เพราะว่า option ก็มีให้เลือกอยู่แค่นี้เองครับ Setting Timer จับเวลานะครับ Logbook ก็คือกิจกรรมต่างๆ ที่เราเคยทำเราสามารถมาตรวจสอบได้ที่ Logbook นะครับ แล้วก็ sync กับ Suunto App เรื่องของ Exercise นะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะกดดู heart rate ณ ปัจจุบันเราก็กดลงมาข้างล่างเลย อย่างนี้มันก็จะวัด heart rate แล้วก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้ ก็จะมีเรื่องของการวัดความเครียดต่างๆ นานา ซึ่งผมเข้าใจว่าก็พิจารณาจากเรื่องของการนอน การจับหัวใจต่างๆนะครับของนาฬิกา จะออกจากเมนูก็กด back ด้านหลังตัวนี้ง่ายๆนะครับ ย้อนกลับมาแค่นั้นเอง ใน exercise นะครับ กดเข้ามาปุ๊บอาจจะดูเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าพอกดเข้าไปปั๊บอันนี้มันขึ้นว่า easy นี่มันบอกว่าให้ผมวันนี้ออกกำลังกายเบาๆ 40 นาทีนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งของนาฬิกาเรือนนี้คือ มันจะบอกเราว่าวันนี้เราควรจะออกกำลังกายเบาๆ หรือหนักๆ หรือว่า tempo หรือว่า interval มัน plan ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ หลังจากที่เราไปออกกำลังกายมาสักพักหนึ่ง เราก็เลือกได้นะฮะ กลับมาสู่โหมด exercise เราจะทำอะไร weight training running walking ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ indoor training รวมถึงอื่นๆ อีกมากมายนะครับ กดเข้าไปก็จะมี โอ้โห จักรยานเสือภูเขา roller skating แอโรบิก โยคะ trekking เดินป่า เรือใบ มันเยอะมากๆฮะ ฟุตบอลยังมีเลย ไอซ์ฮอกกี้ยังมีเลย ใครจะไปเล่นไอซ์ฮอกกี้ เวลามันเป็นลิงก์กับ Suunto App แล้วมันก็จะทำให้เราแยกแยะหมวดหมู่ได้ว่า กิจกรรมที่เราออกในวันหรือว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง ก็สะดวกครับ สะดวกดี เพราะว่าบางทีนาฬิกาพวกนี้เนี่ยมันจะไม่มีโหมดอะไรให้เลือกมากมายขนาดนี้ ตั้งนาฬิกาปลุกได้นะครับจะให้ปลุกกี่โมง สั่นไม่สั่น อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมลองตั้งนาฬิกาปลุกประมาณแบบ7โมงเงี้ยพอใส่ข้อมูลปุ๊บมันก็เกิดการสั่น นะฮะตอนที่เราตั้งเวลาไว้ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ สามารถที่จะเซตได้ว่า เราจะ เปิดโหมดวางแผนการออกกำลังกายของเราไว้ไหมนะครับ Fitness Goal ของเราเราต้องการที่จะพัฒนาร่างกาย หรือว่าพัฒนาประสิทธิภาพ ต้องการวิ่งให้เร็วขึ้น หรือว่าเอาแค่สุขภาพ เราก็เซตได้ รวมถึงการแบ่งรายละเอียดของโซนในการ training นะครับ ใครโฟกัสที่โซน 2 ก็สามารถเซตได้ ใครโฟกัสที่โซน 3 โซน 4 สามารถเซตค่า โซนของหัวใจของเราได้ เรื่องของการนอนนะครับ สามารถเซตได้ว่า sleep tracking จะเปิดไว้ไหม จะ track การนอนไหมนะครับ เป้าหมายการนอนจะนอนกี่ชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ย เรื่องของ notification นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับแอปโดยใช้ Bluetooth นะครับ แล้วก็พวก noti พวกนี้มันก็จะไปเด้งในโทรศัพท์ของเรา แล้วก็แจ้งเตือนเรา ก็สะดวกมากๆนะครับ ถือว่าเหมาะกับคนที่ชอบอะไร เรียบง่าย แล้วก็ ช่วยในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเรื่องของแบตเตอรี่อย่างที่ผมได้พูดไปตอนต้นก็คือ มันสามารถที่จะใช้งานได้ 4-5 วันตามที่เขาเคลมจริง ๆ นะครับ ผมทดสอบโดยการเปิดฟังก์ชันแบบเต็มที่เลย track ทั้งตอนนอนตอนเดินใช้ชีวิตปกติ ถือว่าพอใจครับกับ เรื่องของแบตเตอรี่ที่มากับ Suunto 3 Fitness ตัวนี้ อย่างไรก็ตามมีสิ่งที่ผมชอบก็ย่อมมีสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คืออย่างที่บอกไป Suunto 3 Fitness ตัวนี้ไม่มี GPS ถ้าอยากจะใช้ GPS ต้องเชื่อมต่อกับแอป Suunto แล้วก็ต้องถือโทรศัพท์ พกโทรศัพท์ไปด้วย หลายคนอาจจะไม่ชอบเรื่องของการพกโทรศัพท์เพราะว่ารู้สึกมันเกะกะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ออกกำลังกายทั่วไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ไม่ได้เน้นความเร็ว ไม่ได้เน้นความคล่องตัวอะไรมาก แล้วก็ยินดีที่จะพกโทรศัพท์เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหา นะครับ ผมเองก็พกวิ่งได้ ปกติไม่ได้ติดขัดอะไรในเรื่องนี้ ก็อาจจะใช้เรื่องของกระเป๋าหรือว่า belt ในการคาดก็จะเก็บโทรศัพท์ได้ หรือว่าสายรัดตรงต้นแขนอะไรอย่างเงี้ยก็พอช่วยได้เยอะอยู่พอสมควร สิ่งที่ไม่ชอบข้อต่อมาก็อาจจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาที่อาจจะดูไม่สปอร์ต นะฮะบางคนเขาบอกว่าโหใส่นาฬิกาสปอร์ตทั้งทีมันต้องดูแบบแข็งแรงทนทานสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลสำหรับผมนาฬิกาเรือนนี้ก็ ใส่ได้ทั่วไปนะครับถ้าวันไหนอยากจะได้สปอร์ตจ๋าๆก็ไปใส่เรือนอื่นที่ผมมีก็ได้ ข้อที่ 3 ความแม่นยำของการจับหัวใจยังคงเป็นคำถามที่น่าสงสัยนะครับเพราะว่าเจ้า Optical Heart Rate ตัวนี้มันก็อาจจะยังไม่ 100% ไหมในความรู้สึกผมนะ โดยเฉพาะตอนเริ่มต้นของการออกกำลังกายเนี่ยผมรู้สึกว่า Heart Rate เนี่ยมันเหวี่ยงมากเลย ทุกครั้งที่เริ่มต้นในการออกกำลังกาย ถึงแม้ว่าเขาจะแนะนำว่าก่อนออกกำลังกายควรวอร์มก่อนนะเพื่อให้ความแม่นยำของ Heart Rate มันดีที่สุด แต่ถามว่าผมพอใจไหมจากการที่ผมใช้มาประมาณ 3 สัปดาห์เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าพอใจพอสมควรนะครับ มันอาจจะไม่ 100% หรอก แต่มันสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าอย่างน้อยมันจะมีโซนบอกเราอยู่โซนไหนอะไรยังไง มันทำให้เราประเมินตัวเองได้อะถ้าอยากได้แม่นที่สุดผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดใช้สายคาดอกมันก็น่าจะแม่นกว่านี้เยอะ นะครับ แต่ก็อันนี้มันมาจากข้อมือนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตำแหน่งในการรัดเนี่ยทาง Suunto นะฮะเขาแนะนำว่าถ้าเกิดใส่ทั่วไปนะครับ รัดธรรมดาแบบนี้ประมาณนี้นะฮะตรงบริเวณนี้ก็พอได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่จะออกกำลังกายนะครับ มันควรจะอยู่เหนือข้อมือมาประมาณ 2 นิ้วแบบนี้ เพื่อให้มันสามารถที่จะจับ heart rate ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ปกติก็อาจจะใส่แค่นี้ก็พอนะครับ แค่นิ้วเดียว ถามว่ามันแม่นขึ้นอย่างมีนัยสำคัญไหม ผมก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างมากนะ ยังไงเรื่องของ heart rate ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ เรื่องของการ sync ระหว่างนาฬิกากับแอปก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่อย่างไรก็ตามบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ sync เองให้อัตโนมัติ อาจจะต้องมีการกดเองในแอป ก็ไม่ใช่ปัญหามากมายนะครับ GPS อันนี้เป็นปัญหาที่อาจจะ สร้างความน่ารำคาญอยู่นิดนึง บางครั้งไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ GPS ได้ มีวันหนึงผมไปวิ่งกับแอดมินพัทและผมพยายามจะเปิด GPS ก่อนวิ่งนะครับ รอยังไง GPS ก็ไม่ขึ้นสักที วันนั้นบรรยากาศก็ไม่ได้แย่นะครับ ท้องฟ้าเปิด อากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย ผมก็ยืนกับแอดมินพัทแล้วก็รอให้ GPS มันเด้งขึ้นมา มันก็ไม่เด้งสักที ก็เลยทำให้บางวันเนี่ยผมจะต้องวิ่งแบบไม่มี GPS นะครับ เชื่อมต่อ GPS ไม่ได้ แต่ถามว่าเป็นปัญหาไหมซีเรียสไหม ผมก็ไม่ซีเรียสนะ แต่ว่าสำหรับบางคนที่เขาแบบอยากจะได้ GPS เพื่อขึ้นไปโชว์ใน Strava ขึ้นไป โชว์ในแอป แล้วก็ไปแชร์ให้เพื่อนดูอย่างเงี้ย บางทีเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่sensitive เหมือนกันนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับมันเป็นข้อจำกัดของนาฬิกาเรือนนี้ เพราะว่ามันไม่มี GPS built in ในตัวนะครับ ข้อสุดท้ายครับก็คือเรื่องของราคาครับที่ผมคิดว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7,500 มีตัวเลือกอยู่เยอะพอสมควร ฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเลือกนาฬิกา Smart Watch แบบนี้เนี่ยคุณมีตัวเลือกเยอะมาก ถามว่าทำไมต้องเลือก Suunto ก็อาจจะชอบดีไซน์ ชอบความแตกต่าง ชอบแอปที่ใช้งานได้ แล้วก็สามารถสวมใส่ได้สบายโดยที่ไม่มีปัญหาทั้งวันทั้งคืน ผมว่านี่ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของคุณก็ได้นะ และนี่ก็เป็นรีวิวนะครับของเจ้า Suunto 3 Fitness นะครับนาฬิกาออกกำลังกายที่มีฟังก์ชันที่ครบถ้วนหลากหลายใส่สบาย ราคาไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ ไม่ถึงหมื่นอยู่ที่ประมาณ 7,500 อาจจะมีส่วนลดมากกว่านี้นะครับ แอปใช้งานง่ายเชื่อมต่อได้จริง อาจจะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าไม่สามารถใช้กับ ไม่มี GPS built-in อาจจะต้องใช้โทรศัพท์ร่วมในการทำงาน ก็สำหรับคนที่ไม่ได้มายเรื่องของการพกโทรศัพท์ ผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ ข้อเสียก็มีตามที่ผมได้บอกไปในรีวิวนั่นแหละ ยังไงก็ใช้ในการพิจารณาเอาแล้วกันนะครับ ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบยังไง เรื่องของแอปก็ใช้งานได้สะดวกสบายไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Suunto Thailand มาก ๆ ที่ได้ส่งนาฬิกาเรือนนี้มาให้ผมรีวิวนะครับแล้วก็ได้ใช้งานจริง ๆ ด้วย ยังไงนะครับถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาได้ข้างล่างตรงนี้นะครับเพราะว่าบางทีผมอาจจะหลงลืมประเด็นอะไรบางอย่างไป ผมตอบได้ก็จะตอบนะครับ ถ้าตอบไม่ได้ ก็ไม่ตอบ <laughs> ไม่ใช่ ก็จะพยายามหามาตอบให้นะฮะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้นะครับ กับผมเต้ยwhere2run ครับ วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้ากับรีวิวครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ